แจ้งให้ทราบค่ะ ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศ ปรับการจ่ายบัตรเครดิตนะคะ จากขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจ่ายอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลายคนน่าจะทราบแล้วนะคะ แต่ว่าพี่แต้วมาชี้แจงนะว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไร รูปนี้นะคะ พี่แต้วนำมาจากเว็บไซต์ Refin ค่ะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด ค่ะ และจะมีผลอย่างไรนะคะ สมมุตินะคะว่าจากปกติที่เราผ่อนบัตรเครดิตนะ อยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าบอกว่าให้จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา หกพัน บาท เราจะต้องจ่ายเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาททันทีค่ะ ดังนั้นนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจ วางแผนที่จะใช้บัตรเครดิตนะคะ ต้องใช้เหตุผลให้เยอะมากกว่านี้นะคะ แล้วก็มีสติในการใช้เงินมากขึ้นค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับจ่ายใช้สอยคล่องมือนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังๆ มีเงินไหลมาเทมานะคะ ใครที่กำลังรอผลกู้บ้านนะคะ ก็ขอให้อนุมัติสมใจค่ะ ใครที่ผ่อนแล้วนะคะ กู้บ้านอนุมัติแล้วผ่อนแล้วนะคะ ก็ย้ำเลยนะคะ ผ่อนตรง โปะต้นให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ผ่อนปกติเพื่อที่เราจะสามารถรีไฟแนนซ์หรือว่า retention ในอนาคตได้ค่ะ ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ